สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 496 อามีทัวฝัวขอแสดงความยินดีด้วยประสบน้อยต้วนภายใต้สายตาทึ่งๆของผู้คนหุ้ยคงเจ้าอาวาสวิหารเมฆสุญญตาพลันยกมือขึ้นมาก่อนจะโยนเศษผลึก4ชิ้นไปให้ต้วนหลิงเทียน เศษแนวคิดระดับ9แม้พวกมันจะเตรียมตัวเตรียมใจมาก่อนแล้วหากแต่พอได้เห็นเศษแนวคิดระดับ9ทั้ง4ชิ้นตกไปอยู่ในมือของต้วนหลิงเทียนหลายคนก็อดหักห้ามใจไว้ไม่ได้ต่างมองด้วยความอิจฉาอยากได้อยากมี จนแล้วจนรอดนั่นมันก็เป็นเศษแนวคิดระดับ9ถึง4ชิ้น กระทั่งขุมพลังที่พวกมันเข้าร่วมของระดับนี้ก็ใช่ว่าจะมีเยอะชิ้น ทว่าตอนนี้ต้วนหลิงเทียนผู้เป็นเพียงศิษย์ของนิกาย5ธาตุกลับมีเศษแนวคิดระดับ9อยู่ในความครอบครองส่วนตัวถึง4ชิ้นเอาตรงๆกระทั่งอาวุโสหลายคนยังอดไม่ได้ที่จะอิจฉาบ้างก็เกิดความละโมบขึ้นมาไม่น้อย ต้วนหลิงเทียนโยนเศษแนวคิดทั้ง4เล่นในมือพักหนึ่งก่อนจะคว้ามันไว้พร้อมเก็บลงแหวนมิติจากนั้นเขาก็หันไปขอบคุณหุ้ยคงเจ้าอาวาสวิหารเมฆสุญญตาขอบคุณท่านแล้ว เจ้าอาวาสหุ้ยคง ประสบน้อยต้วนเกรงใจไปแล้วอาตมาก็มิได้ทำอันใดมากมายหุ้ยคงกล่าวตอบเสียงเรียบ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้าค่อยหันไปมองเฉินฟงประมุขพระตะวันจันทราที่สีหน้ายังคงซีเซียวมิค่อยสู้ดีค่อยยิ้มกล่าวประมุขพรรคเฉินฟงต้องขอบคุณสำหรับเศษแนวคิดระดับ9ทั้งสองของท่านแล้ว หน้าที่เดิมก็ซีดอยู่แล้วของเฉินฟงพอได้ยินต้วนหลิงเทียนก็ยิ่งมืดคล้ำปานจะคั้นได้เป็นน้ำหมึกมันมองต้วนหลิงเทียนตาขวางกล่าวออกด้วยน้ำเสียงแฝงความในต้วนหลิงเทียนเศษแนวคิดระดับ9ทั้งสองนั่นมันจักมีค่าก็ต่อเมื่อเจ้าสามารถรักษามันไว้ได้และมีชีวิตอยู่ใช้พวกมันได้เท่านั้นหาไม่แล้วเจ้าก็ทำได้แค่เพียงเก็บไว้ส่งเสริมผู้อื่นเท่านั้น ทันทีที่คำพูดนี้ดังจากปากเฉินฟงศิษย์วิหารเมฆสุญญตาด่านมีดดาบและพรรคตะวันจันทราหลายคนก็เผยประกายตาสว่างวูบขึ้นมา ก็จริง หรือพวกมันจะไม่สามารถคว้าเศษแนวคิดทั้งสี่ของต้วนหลิงเทียนได้เล่าหากเข้าไปในขุมทรัพย์จักรพรรดิแล้ว แน่นอนว่ามีหลายคนที่บังเกิดความคิดเช่นนี้อยู่ในใจทว่าความคิดดังกล่าวในใจก็ต้องถูกบดขยี้หายไปแทบจะในทันที ล้อกันเล่นหรือไร สุดท้ายแล้วไม่ว่าใครก็จำต้องมีความสามารถเสียก่อนถึงจะมีหวังชิงเศษแนวคิดระดับ9จากมือต้วนหลิงเทียนได้ หาไม่แล้วสิ่งเดียวที่พวกมันจะได้รับก็คือตั๋วด่วนส่งตรงถึงนรก ภาพต้วนหลิงเทียนซัดหมัดระเบิดร่างจอมยุทธหลอมรวมธรรมขาดขั้นที่9เข้าใจแนวคิดขั้นกลางระดับ9ทั้งถือดาบวิญญาณระดับ2ในมือนั่นก่อนหน้าเรียกว่าสลักลึกลงใจกลายเป็นภาพจำยากจะลืมต่อให้เวลาจะผ่านไปนานเท่าใดก็ตาม อย่างไรก็ตามเศษแนวคิดระดับ9ในมือต้วนหลิงเทียนก็มีถึง4ชิ้นหากมีคน4คนร่วมมือกันสังหารต้วนหลิงเทียนแต่ละคนก็ยังได้รับเศษแนวคิดระดับ9คนละชิ้น หลังจากเฉินฟงกล่าวคำกระตุ้นความโลภออกมานอกจากศิษย์นิกาย5ธาตุแล้วท่าทีและความเปลี่ยนแปลงของศิษย์ทั้งหลายล้วนอยู่ในสายตาต้วนหลิงเทียนหมดสิ้นอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้แยแสอะไร โอ้ข้าต้องขอบคุณประมุขเฉินสำหรับความห่วงใยครั้งนี้แล้วต้วนหลิงเทียนยิ้มตอบเฉินฟงก่อนจะมองกวาดไปยังศิษย์ขุมพลังทั้งสามช้าๆประหนึ่งมองเหยื่อข้าเองก็เฝ้ารอต้อนรับและดูแลผู้ที่คิดชิงเศษแนวคิดระดับ9ทั้ง4ชิ้นของข้าอย่างใกล้ชิดสนิทสนมเช่นกัน รอยยิ้มเปี่ยมความมั่นใจอันน่าประทับใจของต้วนหลิงเทียนเผยออกเต็มใบหน้า เมื่อได้ยินวาจาดังกล่าวพร้อมเห็นยิ้มมั่นใจนั่น ศิษย์ทั้งหลายก็เริ่มหวั่นไหวกับความคิดที่คิดกลุ่มรุมชิงเศษแนวคิดของต้วนหลิงเทียนไม่น้อย แต่แน่นอนว่ามีหลายคนที่ถือเป็นข้อยกเว้น เพราะสุดท้ายแล้วมูลค่าของเศษแนวคิดระดับ9ทั้ง4ก็มากมายเกินไปถึงแม้พวกมันจะรู้ดีว่าพลังฝีมือต้วนหลิงเทียนกล้าแกร่งแต่พวกมันก็คิดลองเสี่ยงสักครา ท่านจะจับลูกเสือได้อย่างไรหากไม่เข้าถ้ำเสือ ภายใต้สายตาของทุกคนร่างต้วนหลิงเทียนก็ลอยกลับไปหยุดยืนข้างๆเฟิ่งเทียนหวูซูหลี่และจางโฉยงก่อนที่จะพาทั้ง3คนไปรวมตัวกับกลุ่มของนิกาย5ธาตุ จากนั้นต้วนหลิงเทียนก็แนะนำทั้งสามให้แก่กัวจงฉีวี่หวงต้าหนิวและเฉินเหวยได้รู้จักกัน ประมุขกัวเจ้าขุนเขาชีอีวี่เฟิ่งเทียนหวู่และอีกสองคนทักทายกัวจงกับฉีวี่อย่างสุภาพก่อนที่จะหันไปพยักหน้าให้หวงต้าหนิวกับเฉินเหวยด้วยรอยยิ้ม ก่อนหน้านี้ข้ากลับมิเคยได้ยินต้วนหลิงเทียนกล่าวอันใดถึงอัจฉริยะรุ่นเยาว์ที่ไม่ธรรมดาอย่างเจ้าเลยแม่นางเฟิ่ง จากที่ข้าเห็นพลังฝีมือของเจ้าคงมิได้ไปกว่าต้วนหลิงเทียนใช่หรือไม่ ชีวิกล่าวถามด้วยรอยยิ้มตามองเฟิ่งเทียนบุเขม็ง เจ้าขุนเขาฉีท่านกล่าวชมข้าเกินไปแล้วว่าข้าจะไปแข็งแกร่งเท่าพี่ใหญ่ต้วนได้อย่างไรเฟิ่งเทียนหวูรีบกล่าวตอบอย่างสุภาพ เทียนหวูเจ้าอย่าถ่อมตัวไปเลย ตอนที่เหลยฉงลงมือข้ายังไม่อาจตอบสนองได้ทันกลับเป็นเจ้าที่ลงมือก่อนข้าเสียอีกต้วนหลิงเทียนส่ายหัวไปมา ความแข็งแกร่งที่เฟิ่งเทียนหวูแสดงออกมาตอนนั้นนับว่าทำให้เขาประหลาดใจไปไม่น้อย น่าเสียดายที่เขาอึ้งไปวูบหนึ่งพอคืนสติเฟิ่งเทียนหวูก็ถอนรั้งพลังแนวคิดกลับไปแล้วทำให้เขาไม่ทันได้มีโอกาสตรวจสอบระดับแนวคิดของนาง อย่างไรก็ตามเขามั่นใจว่าพลังฝีมือของเฟิ่งเทียนหวูในปัจจุบันไม่น่าจะด้อยไปกว่าเขามากสักเท่าไหร่ เมื่อบังเกิดความสงสัยในใจพลังวิญญาณของเขาก็แผ่พุ่งไปอย่างถึงพลังบ่มเพาะของเฟิ่งเทียนหวูทันที พริบตาต่อมาเขาก็ได้รับทราบถึงด่านพลังบ่มเพาะของนาง มีคำกล่าวว่าความไม่รู้ยังถือเป็นความสุขประการหนึ่งทันทีที่ต้วนหลิงเทียนได้รับทราบพลังของนางเขาก็อึ้งไร้คำจะกล่าวไปทันใดในใจยังคล้ายว่างเปล่ายืนเหม่อลอยอยู่พักใหญ่ประหนึ่งถูกความเหลือเชื่อครอบงำครู่ต่อมาเขาก็ได้แต่รำพันด้วยความเหลือเชื่อ นี่เป็นไปได้หรือถ้าเทียนหวูเป็นแค่จอมยุทธหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่3จากการอย่างพลังบ่มเพาะของต้วนหลิงเทียนเขาพบว่าด่านพลังของเฟิ่งเทียนหวูยังเมนแค่หลอมรวมธรรมชาติขั้นที่3เท่านั้น แต่อาศัยจอมยุทธหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่3ยังมีความสามารถต้านทานการโจมตีของเหลยฉงได้ ตอนนี้คล้ายเขาจะคาใจไม่น้อย ทว่าพอนึกถึงภาพที่เฟิ่งเทียนหวู่ลงมือกระชากแขนของเหลยชงเขาก็อดไม่ได้ที่จะสถานไปวูบหนึ่งเหลยชงเป็นจอมยุทธหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่8และเข้าใจแนวคิดขั้นกลางระดับ8นั่นหมายความว่าพลังฝีมือเทียนหวู่ต้องสูงกว่านั้นถึงจะกระชากแขนของมันได้ โดยที่มันไม่อาจป้องกันอะไรได้ทัน แต่เทียนหวู่กลับเป็นแค่จอมยุทธหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่3นั่นหมายความว่าพลังของเทียนหวู่ส่วนใหญ่มาจากแนวคิดไฟงั้นสิ เมื่อต้วนหลิงเทียนนึกถึงจุดนี้เขาก็ได้คำตอบของคำถาม เฟิ่งเทียนหวู่เป็นร่างจิตวิญญาณยานแห่งไทยความเข้าใจในแนวคิดไฟของนางนับว่าเหนือล้ำกว่าผู้คน โดยพื้นฐานแล้วนางจะไม่พบพานจุดรอคอยอะไรเลยในการทำความเข้าใจแนวคิดไฟนอกเหนือจากนั้นถึงแม้นางจะไม่ได้ใช้เศษแนวคิดไฟ แต่ความเร็วในการทำความเข้าใจของนางเกรงว่ากระทั่งคนที่ใช้เศษแนวคิดไฟยังต้องละอาย แต่ถึงนางจะมีเศษแนวคิดไฟสำหรับการฝึกฝน นางก็ไม่ควรเอาชนะเหลยชงได้ด้วยระดับพลังหลอมรวมธรรมขาดแบบนี้ไม่ใช่หรือไงยิ่งคิดต้วนหลิงเทียนก็ยิ่งสงสัย เหลยชงนั้นเมื่อใช้พลังทั้งหมดแล้วด้วยด่านพลังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่8แนวคิดขั้นกลางระดับ8และศาสตราวิญญาณพลังของมันจึงเทียบได้กับ270มังกรโบราณ กลับมาด้านเทียนหวู่ด้วยขอบเขตพลังของนางแม้จะใช้แส้วิญญาณระดับ3พลังความแข็งแกร่งที่นางใช้ออกได้เต็มที่ก็มีแค่68มังกรโบราณเท่านั้น เพราะจะอย่างไรเสียจอมยุทธหลอมรวทธรรมชาติขั้นที่3ยามใช้พลังงานต้นกำเนิดเต็มที่ก็มีความแข็งแกร่งแค่40มังกรโบราณเท่านั้น แส้วิญญาณระดับ3นั่นเขาหลอมสร้างมากับมือจึงทำให้มันมีประสิทธิภาพในการเพิ่มพูนพลัง 70% ซึ่งเทียบได้กับ28มังกรโบราณ รวมทั้งสองอย่างจึงทำให้มีความแข็งแกร่งแค่68มังกรโบราณเท่านั้น งั้นกล่าวได้ว่าถึงเฟิ่งเทียนหวู่จะเข้าใจแนวคิดผันแปรธรรมชาติขั้นที่1รวมกับพลังของนางเองก่อนหน้าความแข็งแกร่งของนางก็ยังมีแค่268มังกรโบราณเท่านั้นยังนับว่าห่างไกลจากการสยบเหลยฉงเช่นนั้นเว้นเสียแต่นางจะเข้าใจแนวคิดไฟขั้นสูงระดับ2เช่นนั้นแล้วนางจะมีพลังฝีมือถึง368มังกรโบราณถ้านางปลดปล่อยพลังทั้งหมดนั่นก็จะทำให้เอาชนะเหลยฉงได้ง่ายๆความคิดเริ่มแล่นพล่านในใจต้วนหลิงเทียนไวว่องเขาเริ่มปฏิปต่อความเป็นไปได้ ในขณะที่เขากำลังไตร่ตรองข้อมูลในหัวเขาก็อ้าปากค้างไปเล็กน้อยแต่เป็นไปไม่ได้ที่เทียนหวู่จะยกระดับความเข้าใจในแนวคิดจนสูงถึงระดับนั้นได้ถ้าพึ่งแต่เศษแนวคิดถ้างั้นความเป็นไปได้หนึ่งเดียวก็คือนางได้ผ่านการเข้าค่ายกลตงเฉวียนมา ด่านมีดดาบสมควรมีค่ายกลตงเฉวียนเช่นกัน หากเฟิ่งเทียนหวู่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในค่ายกลตงเฉวียนความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะไม่น่าแปลกใจอะไรสืบไป ค่ายยกละตงเฉวียนนั่นเป็นข่ายอาคามาที่สร้างขึ้นนอของอาจารย์กรพรดิกลับชาติมาเกิดนับว่ายังมีผลกระทบต่อร่างจิตวิญญาณแห่งงาตุไฟของเทียนหวู่ที่เหนือกว่าคนธรรมดาอยู่บ้างหลังจากที่ย้อนคิดถึงประสิทธิภาพค่ายกลจากความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดต้วนหลิงเทียนก็เข้าใจได้ ไม่เพียงเท่านั้นด้วยองค์ความรู้ของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด ความสามารถในการยกระดับแนวคิดของค่ายกลตงเฉวียนที่มีต่อร่างจิตวิญญาณแห่งชาติแต่กำเนิดยังจะเป็นอะไรที่เหนือกว่าสามัญสำนึกไปไกลกล่าวได้ว่ามีความเป็นไปได้สูงที่แนวคิดไฟของเฟิ่งเทียนหวู่อาจจะไม่ได้หยุดอยู่ที่แค่ขั้นสูงระดับ3ด้วยซ้ำ เมื่อนึกกล่าวพร้อมพึมพำถึงตรงนี้ต้วนหลิงเทียนก็ทึ่งไปไม่น้อย ให้ตายเถอะต้วนหลิงเทียนข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะรู้จักสตรีที่งดงามจนน่าทึ่งอย่างแม่นางเฟิ่งเทียนหวู่เช่นนี้ได้ เรื่องนี้นับว่าอัศจรรย์ยิ่งเสียงหนึ่งดังเข้าหูต้วนหลิงเทียนและปลุกเขาออกจากอาการอื้ออึงไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากหวงต้าหนิวที่กล่าวทักเขา ลูกตาต้วนหลิงเทียนกลอกไปมองหวงต้าหนิวที่กำลังยิ้มกรุ้มกริ่มขณะมองเฟิ่งเทียนหวู่ก่อนที่เขาจะกล่าวตอบออกไปอย่างเย้ยหยันหรือเจ้าคิดว่าคนที่ข้ารู้จักต้องมีแต่ตัวถึกทึนหัวโตร่างยักษ์ย้ายเช่นเจ้ากันเล่า นอกจากต้วนหลิงเทียนกับหวงต้าหนิวเจ้ากรรมแล้วคนอื่นที่อยู่ข้างๆไม่เว้นกัวจงกับชีวี่ถึงกับหัวเราะออกมาอย่างยากระงับทันที ฟู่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  ทันใดนั้นเองบังเกิดเสียงลมกันโชกแว่วมาแต่ไกลทั้งยังคล้ายดังขึ้นจากสอง ทิศทางที่แตกต่างกัน เมื่อได้ยินเสียงเหล่าขุมกำลังที่อยู่ก่อนก็หันไปมองยังทิศทางทั้งสอง ทันที เมื่อหันไปไม่ทันไรก็ได้เห็นกลุ่มคนสองกลุ่มกำลังดิ่งตรงมาทางนี้ด้วยความเร็วสูงท่าทางสภาวะยังเปี่ยมไปด้วยความแข็งแกร่งไม่น้อยเมื่อทั้งหลายบรรลุมาถึงต่างก็หยุดลอยค้างกลางอากาศทันที เป็นคนของป้อมหมาป่านพา นั่นก็สำนักสะบั้นอารมณ์ ศิษย์ของด่านมีดดาบกับวิหารเมฆสุนตาหลายคนกล่าวออกเสียงดัง ในฐานะที่เป็นถึงสองขุมพลังหลักในบรรดาสี่ขุมพลังภูมิภาคส่วนใต้ของทะเลทรายตอนเหนือทั้งด่านมีดดาบและวิหารเมฆสุญญตาย่อมรู้จักป้อมหมาป่านพากับสำนักสะบั้นอารมณ์ดีกว่านิกายห้าธาตุที่มาจากภูมิภาคตะวันออกของทะเลทรายตอนเหนือและพรรคตะวันจันทราที่มาจากตะวันตก ป้อมหมาป่านพาเมื่อผู้คนของป้อมหมาป่านพามาถึงสายตาของต้วนหลิงเทียนก็เพ่งมองไปยังผู้นำกลุ่ม4ใน5อันเป็นชายชรา3ชายวัยกลางคนหนึ่ง ทันที เมิ่งลี่หนิงข้านอวีคังและฟงเหวย ทั้งสี่ล้วนเป็นรองผู้นำป้อมหมาป่านพาที่มีทั้งสิ้น5คนแถมพวกมันยังเป็นคนที่ไล่ฆ่าเขาขณะเดินทางออกจากเมืองต้าโมกูไปยังด่านมีดดาบ กับเหล่าอาวุโสของด่านมีดดาบก่อนหน้านี้ และไม่ต้องสงสัยเลยทางด้านเมิ่งลี่และอีก3คนนั่นก็ย่อมสัมผัสได้ถึงการมองมาของต้วนหลิงเทียนแทบทันที หากเป็นก่อนหน้านี้พวกมันคงจะมองต้วนหลิงเทียนด้วยความดูแคลนแต่ทว่าตอนนี้พวกมันไม่กล้าที่จะกระทำเช่นนั้นอีกแล้วเมื่อได้รับทราบถึงความสัมพันธ์ระหว่างต้วนหลิงเทียนกับคุณหนูผู้นั้น ถึงแม้ว่าทางป้อมหมาป่านพาไม่กล้าคิดจะเพิ่มความขัดแย้งบาดหมางอะไรกับต้วนหลิงเทียนอีกแต่เรื่องที่จะให้พวกมันไปขอโทษก็ไม่มีวันเช่นกัน นอกจากความจริงที่ว่าสื่อชางอาจบังเกิดความไม่พอใจที่พวกมันกระทำเช่นนั้นกระทั่งไม่เต็มใจจะลงมือในฐานะตัวแทนป้อมหมาป่านพาแล้วป้อมหมาป่านพาก็ไม่คิดจะเสียหน้าขอโทษรุ่นเยาว์ต่อหน้าขุมพลังทั้งหมด ด้วยเหตุนี้พวกมันจึงเลือกทางออกที่ที่สุดนั่นคือเมินต้วนหลิงเทียนไปเสียไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับอีกฝ่าย แต่ไหนเลยพวกมันไม่สนใจแล้วไฟโทสะในใจต้วนหลิงเทียนจะสงบลงได้หลังจากที่กวาดมองเมิ่งลี่และพวกทั้งสามด้วยสายตาคมกล้าต้วนหลิงเทียนก็หยุดมองไปยังร่างชายหนุ่มชุดขาวที่อยู่ข้างหลังพวกมัน สื่อชาง เมื่อต้วนหลิงเทียนมองไปที่มันเขาก็พบว่ามันมองเขาอยู่ก่อนแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นทันทีที่ต้วนหลิงเทียนเห็นสื่อชางเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดของมันก็ส่งตรงถึงหูเขาพอดีต้วนหลิงเทียนข้ามิคิดเลยว่าเจ้าจักอายุยืนมาได้จนถึงวันนี้ทั้งที่วันนั้นรองผู้นำป้อมหมาป่านพาก็อุตส่าห์ออกไปเป็นธุระจัดการเจ้าด้วยตัวเอง เจ้ายังอุตส่าห์รอดชีวิตมาได้ ได้ยินคำกล่าวสื่อชางหน้าต้วนหลิงเทียนก็หมองลงทันใด แม้ความจริงเขาเองก็พอคาดเดาได้แล้วว่าผู้ที่ยุยงจูงจมูกให้ผู้นำป้อมทั้งสี่และอาวุโสอีกนับสิบลงมือไล่ล่าเขาจะเป็นสื่อชางแต่พอมาได้ยินคำยืนยันจากปากมันอารมณ์ของเขายังอดขุ่นมัวขึ้นมาเสียไม่ได้แววตายังเผยเจตนาฆ่าคน สื่อชางสุสานลับจักรพรรดิแห่งนี้จะเป็นหลุมฝังศพของเจ้าหลังจากสูดลมหายใจเข้าลึกๆระงับจิตฆ่าฟันทั้งอารมณ์ที่พุ่งพล่านต้วนหลิงเทียนก็ส่งเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดชัดถ้อยชัดคำถึงหูสื่อชาง นี่ก็เป็นเรื่องที่ข้าจะกล่าวบอกต่อเจ้าเช่นกันทว่ากลับสร้างความประหลาดใจให้ต้วนหลิงเทียนไม่น้อยสื่อชางที่มักจะยอมแพ้ต่อหน้าเขามาตลอดวันนี้กลับปากกล้าทั้งยังมั่นใจหนักหนา ราวกับมันเชื่อมั่นว่าจะฆ่าต้วนหลิงเทียนได้ โฮ่ดูเหมือนพลังฝีมือเจ้าจะก้าวหน้าไม่น้อยสินะ ถึงได้มั่นใจออกหน้าออกตาถึงเพียงนี้ต้วนหลิงเทียนหัวเราะเยาะ รอไปเถอะ ตอนนี้คิดฆ่าเจ้ายังง่ายดายนักสื่อชางตอบคำเสียงเย็นด้วยอำมหิต ข้าจะรอดูประกายตาต้วนหลิงเทียนสว่างวาบกล่าวออกเสียงดังฟังชัด เมื่อเห็นร่างชายชราที่นำพากลุ่มคนของป้อมหมาป่านพามาเจ้าอาวาสวิหารเมฆสุญญตาหุ้ยคงก็พนมมือขึ้นก่อนจะกล่าวทักทายอามีทัวฝัวประสบรองผู้นำหลัวแล้วนี่ประสบผู้นำฉิงมิได้มาด้วยหรือ รอผู้นำหลัวที่ว่าก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นหลัวฟู่หนึ่งในห้ารองผู้นำป้อมหมาป่านพา เจ้าอาวาสหุ้ยคงท่านสบายเมื่อเผชิญกับการทักทายของหุ้ยคงหลัวฟู่ก็ไม่กล้าไม่เกรงใจรีบตอบกลับอย่างเร็วเมื่อมินานมานี้ผู้นำป้อมของเรามีเรื่องใหญ่ที่ต้องไปกระทำเขาจึงมิมีเวลามาที่นี่แล้ว ประกายตาหุ้ยคงสว่างวาบค่อยยิ้มตอบเรื่องใหญ่ดั่งขุมทรัพย์จักรพรรดิเปิดออกเช่นนี้ ผู้นำฉิงยังมิอาจปลีกตัวมาได้ ถ้าทางธุระของผู้นำฉิงคงใหญ่หลวงและสำคัญยิ่งนัก มิผิดเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง หลัวฟู่พยักหน้าตอบอย่างจริงจังหากแต่มุมปากลอบกระตุกขึ้นมาตะหงิดหงิด ตอนนี้เหล่ารองผู้นำป้อมที่เหลือก็ชักสีหน้าเคร่งเครียดขึ้นมาทันใดท่าทางยังระวังขึ้นมอไม่น้อย ยากนักที่พวกมันจะจินตนาการออกนักว่าหากผู้คนทั้งหมดของขุมพลังทั้งห้ารู้ว่าผู้นำป้อมของมันไปทำเรื่องราวน่าละอายอย่างเป็นสัตว์พาหนะให้สาวน้อยสองนางขี่ทั้งหลายจะทำหน้ายังไง แต่แน่นอนว่าพวกมันไม่คิดจะเปิดเผยเรื่องพันนี้ให้ใครรู้เด็ดขาด หากเรื่องนี้แพร่ออกไปป้อมหมาป่านพาของมันคงได้กลายเป็นที่ขบขันหนักแล้ว รองผู้นำป้อมทั้งหลายย่อมไม่ยินดีให้ใครรู้ เจ้าสำนักเผยอันนานแล้วมิได้พบกันอาตมารับทราบว่ายามนี้ป่ารสพได้ขึ้นเป็นเจ้าสำนักคนใหม่แล้วประสบสบายหลังจากกล่าวทักทายหลัวฟู่แล้วหุยคงก็หันไปพนมมือยิ้มทักเจ้าสำนักสะบั้นอารมณ์อันเป็นชายวัยกลางคนที่สวมชุดสามัญธรรมดาและเผยสีหน้าเฉยเมยไม่สนใจอะไร ชายวัยกลางคนที่มาในชุดชาวบ้านธรรมดาธรรมดาและมีหน้าตาคล้ายเมินเฉยสรรพสิ่งผู้นี้ไม่ใช่ใครอื่นเป็นเผยอันเจ้าสำนักสะบั้นอารมณ์ แม้จะเผชิญหน้ากับการทักทายของหุยคงเจ้าอาวาสวิหารเมฆสุญญตา สีหน้าท่าทางเผยอันก็ยังคงเฉยชะลาดูห่างเหินมันเพียงพยักหน้าเบาๆกล่าวออกอย่างไรเรื่องราวเจ้าอาวาสหุยคง อย่างไรเสียหุยคงก็ไม่ได้นำพาเรื่องนี้เพียงยิ้มรับบางๆก่อนจะเงียบไป ตอนนี้บรรดาผู้นำขุมพลังต่างๆก็เริ่มทักทายผู้นำขุมพลังอื่นๆเวลาไหลผ่านไปอย่างเงียบงัน ไม่นานอัสดงก็เริ่มคล้อยต่ำย่างเข้ายามโพลเพลแสงตะวันที่ส่องจากริมขอบฟ้าช่างแดงเข้มปนสลัวปานจะย้อมแผ่นฟ้าให้ฉานมัวภาพทิวทัศน์กลับกลายเป็นงดงามแฝงอารมณ์เร้นลับประการหนึ่ง ได้เวลาแล้วทันใดนั้นกลุ่มผู้นำของแต่ละขุมพลังทั้งหกพลันหันมองสบตาค่อยพยักหน้าจากนั้นทั้งหลายก็เหินดิ่งลงไปยังแนวหุบเขาอันสลับซับซ้อนแห่งหนึ่ง ไปกันเถอะเมื่อต้นหลิงเทียนและศิษย์คนอื่นๆของขุมพลังทั้งหกเห็นภาพนี้ต่างก็รีบเหินบินไล่หลังอาวุโสของตัวเองไปไม่กล้ารอช้าอะไร พวกมันก็รู้ว่าตอนนี้ขุมทรัพย์จักรพรรดิกำลังจะเปิดออกแน่แล้ว เมื่อมาถึงที่นี่ได้ไม่นานเหล่าอาวุโสของแต่ละขุมพลังต่างๆก็ได้อธิบายเรื่องราวคร่าวๆออกมาให้ฟังต้วนหลิงเทียนและศิษย์ทั้งหลายของนิกายห้า ธาตุเองก็ได้ยินข้อเท็จจริงหลายประการของขุมทรัพย์จักรพรรดิจากปากกัวจง ขุมทรัพย์ลับจักรพรรดิแห่งนี้มันมีเวลาที่เปิดออกอย่างเฉพาะเจาะจงทั้งทางเข้ายังเปิดแค่เพียงหนึ่งวันเท่านั้นหากไม่ได้เข้าไปในช่วงเวลานั้นก็ไร้โอกาสเข้าไปอีกแล้ว แน่นอนว่าจำกัดเวลาเข้าหาได้จำกัดเวลาออกไม่ เพราะข่ายอาคมค่ายกลที่กั้นขวางหน้าประตูทางเข้าขุมทรัพย์เพียงจำกัดการเข้าเท่านั้นไม่ได้ห้ามออกมาแต่อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นยังกล่าวกันว่าภายในขุมทรัพย์จักรพรรดินี้เต็มไปด้วยค่ายกลและข่ายอาคมทรงพลังสาดีรามากมายทั้งตัวขุมทรัพย์มันยังตั้งอยู่ลึกลงไปในใต้ดินรอบๆป้องกันไว้ด้วยค่ายกลทำลายล้างอันน่าพรั่นพรึง หากใครคิดทำลายประตูทางเข้าโดยใช้กำลังหรือเจาะผนังบุกฝ่าอะไรเข้าไปหลักก็ค่ายกลและอาคมพิฆาตน่ากลัวทั้งหลายจะเปิดใช้งานโดยอัตโนมัติและทำลายล้างขุมทรัพย์จักรพรรดิทั้งหมดทันทีและนั่นจะทำให้ขุมทรัพย์จักรพรรดิถูกฝังไว้ในพิภพตราบชั่วกาลไร้ผู้ใดสามารถฉกฉวยโอกาสวาสนาอะไรได้อีก ด้วยเหตุนี้เหล่าขุมพลังทั้งหลายที่รับรู้เรื่องราวการดำรงอยู่ของขุมทรัพย์จักรพรรดิมา จึงไม่มีใครหาญกล้าหรืออุตริทำตามใจอะไรพวกมันทำได้แค่กระทำตามกฎที่จักรพรรดิตราไว้ในบันทึกเก่าแก่เท่านั้นและปล่อยให้เหล่าคนหนุ่มรุ่นเยาว์ที่อายุขัยไม่ถึง40ได้เข้าไปแสวงหาโอกาสและไขว่คว้าโชคชะตาของตัวเองสุดแล้วแต่วาสนาของแต่ละคน ภายใต้การนำของอาวุโสทั้ง6ขุมพลังไม่นานต้วนหลิงเทียนรวมถึงศิษย์ทั้งหมดก็บรรลุถึงจุดหมายปลายทางเบื้องหน้าคือหุบเขาอันกว้างใหญ่สุดไพศาลเป็นหุบเขาที่พวกมันได้เหินบินข้ามมาก่อนหน้า ผนังหุบเขานั้นเต็มไปด้วยต้นไม้และวัชพืชปกคลุมตามปกติไร้ซึ่งสิ่งใดผิดสังเกต ทางเข้าขุมทรัพย์จักรพรรดิอยู่ที่นี่หรือเหล่าศิษย์ของแต่ละขุมพลังรวมถึงต้วนหลิงเทียนเผยความสงสัยบนใบหน้า ต้วนหลิงเทียนยักคิ้วขึ้นเบาๆก่อนจะแผ่พุ่งพลังวิญญาณออกไปตรวจสอบทั่วบริเวณทันใดไม่นานเขากดพบร่องรอยของพลังอาคมหลังแนวพุ่มไม้ผนังผาด้านหนึ่งยังเป็นกลิ่นอายพลังอาคมที่ขุ่นคลากไม่น้อย ในฐานะตัวตนที่ดูดซาบหลอมรวมเข้ากับความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดมาต้วนหลิงเทียนย่อมมีความเข้าใจในค่ายกลและข่ายอาคมสูงส่ง เขาบ่งบอกได้ทันทีว่าจุดนั้นมีค่ายกลและข่ายอาคมอะไรจัดตั้งอยู่บ้าง ครั้งนี้กลับมีค่ายกลอยู่ถึง5ค่ายจัดตั้งสอดประสานกัน ค่ายกลชั้นนอกสุดนั้นเป็นค่ายกลที่จะเปิดม่านพลังกั้นขวางขุมทรัพย์ในเวลาที่เหมาะสมและมันจะเปิดเพียงครั้งเดียวก่อนที่จะมีเวลาปิดตัวกำหนดไว้แน่ชัดส่วนถัดจากค่ายกลดังกล่าวจะเป็นข่ายอาคมหลายข่ายที่มีไข่มุกวัดอายุไขเป็นตัวเชื่อมประสานร้อยเรียงมันเป็นค่ายกลไว้สำหรับตรวจสอบอายุผู้ที่จะเข้าสู่ขุมสมบัติลับ นอกจากนั้นยังมีอีก3ค่ายกลที่สอดแทรกเอาไว้ภายใต้ค่ายกลทั้งสองและนั่นเป็นอะไรที่ทำให้ต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะอ้าปากค้าง จักรพรรดิผู้นี้นับว่ากล้าทำไปได้ มันถึงกับจัดตั้งค่ายกลพิฆาตสังหาร3บรรจบนี้ไว้ที่ทางเข้าแบบนี้หากค่ายกลพิฆาตทั้ง3ถูกกระตุ้นขึ้นมากระทั่งราชันยุทธขั้นที่9ยังตายตกในพริบตาต้วนหลิงเทียนจดจำค่ายกล3สังหารทั้ง3ค่ายนั่นจากความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดได้ดี เมื่อเอามาผสานกันมันยังก่อเกิดเป็นค่ายกลพิฆาต3บรรจบที่ทรงอานุภาพไร้กาจนัก นอกเหนือจากวัตถุดิบล้ำค่ามากมายแล้วค่ายกลพิฆาตทั้ง3นั่นยังต้องใช้พลังวิญญาณในการจัดตั้งมหาศาลแถมทุกๆอาคมที่สลักจารึกยังต้องใช้พลังวิญญาณระดับจักรพรรดิเท่านั้นถึงกระทำได้ ดูเหมือนว่าจักรพรรดิส่วนใหญ่จะเป็นผู้จารึกอาคมงั้นสินะต้วนหลิงเทียนคิดในใจ นอกจากจะสังเกตที่ทางรอบๆหุบเขาแล้วเฟิ่งเทียนหวู่ยังลอบมองต้วนหลิงเทียนเป็นระยะระยะพอหันมาเห็นสีหน้าจริงจังของต้วนหลิงเทียนนางยังอดไม่ได้ที่จะสงสัยจึงส่งเสียงกล่าวถามออกมาพี่ใหญ่ต้วนท่านพบอันใดแล้วหรือ ข้าพบแล้วต้วนหลิงเทียนพยักหน้าก่อนจะส่งเสียงตอบกลับถ้าข้าดูไม่ผิดทางเข้าขุมทรัพย์จักรพรรดิอยู่หลังพุ่มไม้ตรงนั้นนอกจากนั้นมันยังมีค่ายกลเปิดทางเข้าอัตโนมัติเมื่อถึงเวลาที่กำหนดไว้ ส่วนค่ายกลชั้นถัดไปจะคอยตรวจสอบอายุขัยของเจ้าและที่น่ากลัวทั้งอันตรายที่สุดก็คือค่ายกลสังหารอีก3ค่ายที่จัดตั้งไว้ เมื่อกล่าวถึงจุดนี้ต้วนหลิงเทียนก็มองไปยังทิศทางที่เขาสัมผัสได้ถึงพลังอาคม เมื่อต้วนหลิงเทียนกล่าวจบกินเวลาแค่ไม่นานอาวุโสของทั้ง6ขุมพลังก็ลอยเหนือพุ่มไม้ที่ต้วนหลิงเทียนบอกและต่างก็ลงมือพร้อมเพรียงเร่งเร้าพลังหมายทำลายพุ่มไม้รอบๆทันที อาวุโสของทั้ง6ขุมพลังแน่นอนว่าอยู่ในด่านพลังผันแปรธรรมชาติหรือเหนือกว่านั้นกันทั้งสิ้นทั้งหลายควบคุมพลังควบแน่นเป็นดาบมีสภาพกวาดล้างพุ่มไม้ออกไปในพริบตา หลังจากที่ขจัดพุ่มไม้และวัชพืชที่ปกคลุมออกไปหมดสิ้นประตูใหญ่อันวิจิตรบรรจงบานหนึ่งก็เผยให้ทุกผู้คนได้เห็น ประตูดังกล่าวตั้งอยู่บนพื้นดินแม้มันจะใหญ่และค่อนข้างสวยงามหากแต่รูปลักษณ์โดยรวมของมันก็ค่อนข้างเรียบง่ายนักไร้ซึ่งร่องรอยของฝุ่นดินอะไรให้เห็นทั้งยังมีกระแสพลังผันผวนเปล่งออกไม่น้อย กระแสพลังที่ผันผวนห้อมล้อมอยู่คล้ายจะบอกถึงการเดินทางข้ามผ่านวันเวลาอันแสนยาวนานของประตูบานนี้ได้ชัดเจน เมื่อได้ยินคำกล่าวของต้วนหลิงเทียนความเตรียมพร้อมและระวังก็เผยให้เห็นบนใบหน้างดงามของเฟิ่งเทียนหวู่แล้วตอนนี้พวกเราควรทำอันใดหรือพี่ใหญ่ เจ้าไม่ต้องเกรงขนาดนั้นผ่อนคลายเถอะค่ายกลสังหารที่ข้าว่ามันจะลงมือหลังจากที่ผู้ที่เข้าไปถูกตรวจพบว่ามีอายุขัยเกิน40ปีเท่านั้นหาไม่แล้วค่ายกลังหารทั้ง3นั่นจะไม่มีทางเปิดใช้งานเลยต้วนหลิงเทียนกล่าวยืนยันกับนาง เมื่อเฟิ่งเทียนหวู่ได้ยินนางก็พยักหน้า ที่แท้เป็นเช่นนี้ นี่คือทางเข้าขุมทรัพย์ลับจักรพรรดิงั้นหรือ ประตูบานนี้ทั้งใหญ่โตและแลดูเก่าแก่โบราณยิ่ง ข้าอยากรู้นักว่ามันถูกสร้างไว้นานเท่าไรแล้ว ศิษย์รุ่นเยาว์ของทั้ง6ขุมพลังที่ตามหลังอาวุโสมาเมื่อเห็นประตูบานใหญ่และดูเก่าแก่พวกมันก็เริ่มเปิดประเด็นพูดคุยขึ้นมาสีหน้าพวกมันยังแลดูตื่นเต้นไม่น้อย เมื่อได้ยินบทสนทนาของศิษย์ขุมพลังทั้งหลายรอบๆหลัวฟู่รองผู้นำป้อมหมาป่านพาก็ค่อยๆกล่าวอธิบายออกมาอย่างช้าๆขุมทรัพย์ลับของจักรพรรดิที่อยู่ด้านหลังประตูบานเขื่องนั่นกล่าวกันว่าดำรงอยู่มาตั้งแต่เมื่อ 1,000 ปีก่อนแล้ว แน่นอนว่าจักรพรรดิผู้นี้ก็ได้ตายตกไป1,000 ปีแล้วเช่นกัน 1,000 ปี ศิษย์ทั้งหลายไม่เว้นต้วนหลิงเทียนก็ผงะไปเล็กน้อย